โอเคครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปที่ผมเคยติดค้างไว้จากคลิปแรกนะครับ วันนี้ผมก็มาทำต่อแล้วเรียบร้อยเป็นขั้นตอนของการกรอก FMGS นะครับ ว่าเราจะกรอกยังไงให้เครื่องสามารถเดินทางไปได้โดยใช้ระบบของตัว Flight Management Computer ของตัวเครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ นี้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย ผมจะขออนุญาตเปิดจอใหญ่ขึ้นมานะครับ เพราะผมเห็นชัดและถนัดกว่านะครับ โอเคครับ วิธีการเปิดตัว เอฟ เอ็ม ซี หรือ FMGS เราก็กดปุ่ม Right Turn ไว้ สอง วิ อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ปล่อยแล้วกดซ้ำอีกรอบ โอเคครับ ขึ้นมาละ เดี๋ยวมาเพิ่มความสว่างของมัน โอเคครับ เรามาเริ่มทำตัว FMGS กันได้เลยนะครับ ซึ่ง FMGS วันนี้ที่ผมจะสอนเนี่ย จะเป็นสอนแบบใช้ Company Route นะครับ ส่วนการกรอกแบบ Manual เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกสอนให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งที่ผมมาสอน Company Route เนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างใช้งานง่ายและสะดวกรวดเร็ว เพียงแค่เราทำจากโปรแกรม Flight Plan มาเรียบร้อยเลย ซึ่งตัวโปรแกรม Flight Plan เดี๋ยวผมก็จะสอนใช้ไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย อย่าง FMGS เนี่ยครับ เราก็จะมี procedure ของ Airbus กันที่เป็นตัวย่อคือ ดี ไอ เอฟ อาร์ ไอ พี พี เอส ก็คือย่อมาจาก D คือ Data I คือ In- Initial ส่วน F คือ Flight Plan R Romeo คือ Radio Navigation P คือ Performance แล้วก็ P อีกตัวคือ Progress นะครับ ส่วน S ตัวสุดท้ายนั้นเป็น Secondary Flight Plan นะครับ คือ Flight Plan ที่เราใช้สำรองในการบิน โอเคครับ ตัวแรกที่เราจะเริ่มก็คือ Data เรากดมาที่ Data กันเลย ก็ในหน้านี้เราจะไม่ได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาเช็คข้อมูล Navigation Database ของเราว่าหมดอายุแล้วหรือยังอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ กดกลับมาอ่า อย่างเงี้ยที่เราใช้อยู่คือ Active วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมมาถึง ยี่สิบสอง April ยี่สิบสอง เมษาโอเค หรือว่า Valid ตอนนี้ก็ใช้ได้ หน้านี้ก็เราก็จะข้ามไปได้เลยไปที่ Initial A เลยนะครับ โอเค แล้วในกรณีนี้ที่ผมจะมาสอนอีกอย่างคือ ผมจะมีตัว ACARS ของระบบ Flight Sim Lab ด้วย ซึ่งจะสอนควบคู่กับใช้ควบคู่กันไปเลยนะครับ อย่างเช่น flight วันนี้ของผมที่บินจะเป็น A I Q สามสี่สามเก้า นะครับ ผมก็ใส่ลงไป อ่า Flight Plan ที่ผมได้ทำไว้ในโปรแกรม Professional Flight Planner ก็จะเด้งเข้ามาในตัวโปรแกรมนี้ครับ แล้วเราก็ใส่ค่า Cost Index ที่เราได้ตั้งไว้จากโปรแกรม Flight Plan เราก็มาเช็คว่า Block Fuel วันนี้เราใช้เท่าไหร่ คือ ห้าสิบเก้า ห้าพันเก้าร้อย ตัน คือ ห้าจุดเก้า ตันครับ เราก็ใส่ไป ห้าจุดเก้า โอเคครับ ส่วน Zero Fuel Weight กับ Zero Fuel Weight Center of Gravity เราจะยังไม่ใส่ตอนนี้นะครับ เราจะใส่หลังจากที่เราโหลดน้ำมันกับโหลดผู้โดยสารขึ้นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถึงค่อยมากรอกตัวนี้นะครับ เพื่อที่ตัว Initial ของเครื่องจะได้คำนวณตัวค่าต่างๆ ค่าการใช้น้ำมันต่างๆ ได้ตรงและแม่นยำนะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยนะครับ ที่ขั้นตอนต่อไป ก็คือ Flight Plan เราจะมาที่ Flight Plan เราก็เช็ค route ของเราครับว่า วันนี้ตาม Flight Plan ของเรา เราบินออก Runway two one left Departure เราเลือก two one left เอส ไอ ดี Standard Instrument Departure ก็คือ Tango T Charlie นะครับ ตามนี้ แล้วก็มาเช็ค Flight Plan กันต่อครับ ที่ผมทำให้ดูคือพยายามช้าๆนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ดูทันกัน โอเค อ่า ตรงนี้ เมื่อถึงเชียงใหม่แล้ว เขาจะสุดแค่ที่มะกอก เราจะต้องใส่ต่อก็คือคลิกที่ วี ที ซี ซี ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกไป แล้วเราก็เลือก Arrival เราแลนจะ landing กันที่ runway ไอ แอล เอส สามหก runway สามหก นะครับ เราก็เลือก ไอ แอล เอส runway สามหก ส่วน Standard Arrival Instrument นั้น Flight Plan ได้ทำการเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วคือ Mani หนึ่ง Alpha นะครับ เราก็ insert ได้เลย อ่า แล้วคราวนี้เราก็มาเช็ค route กันอีกรอบว่ามันต่อเนื่องกันหมดไหมจนถึง landing อ่า จนถึง runway โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เพราะหลังจาก landing ที่ runway สามสิบหก แล้ว ถ้าหาก missing approach ก็จะมี route ต่อมาให้เราไปทำการโฮนะครับ หลังจาก go around ออกไป โอเคครับ หลังจากที่เราเสร็จ Flight Plan แล้วเราก็จะมาที่ขั้นตอนต่อไปคือ Radio Navigation ซึ่งนะหลังจากที่เรากรอกข้อมูล Flight Plan เสร็จแล้ว ตัว Radio Navigation ก็จะขึ้นมาให้เลย บี เค เค หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด decimal เจ็ด อย่างที่เราเห็นเลยครับ ซึ่งผมจะไม่ค่อยได้ยุ่งกับตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าระบบมันจะ auto ให้อยู่นะครับ Radio Nav เราเข้ามาเช็คเฉยๆเพื่อความชัวร์ก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปเป็น Initial B ซึ่ง Initial B นี่ยังจะไม่ได้ทำตอนนี้นะครับ ผมจะหลังจากเสร็จขั้นตอนที่ Flight Plan แล้วเนี่ย ผมก็จะข้ามไปทำที่ตัวของ ACARS ของตัวเครื่องต่อ โอเคครับ เรามาเข้าที่ตัว ACARS ของตัวเครื่องต่อกันเลยนะครับ จะอยู่ใน เอ โอ ซี เมนูนะครับ ตะกี้ผมคลิกมาจาก เอ ที ซี Com เป็นคีย์ลัดนะครับ จริงๆ ถ้าเราจะเข้าจากหน้าหลักจะอยู่ในเมนู A S U นะครับ แล้วก็เข้า เอ โอ ซี เมนู โอเค แล้วเราก็จะเจอตัวระบบ ACARS ของ Flight Sim Lab ซึ่งสามารถใช้งานได้ดีครับ ผมอันนี้ผมรับประกันเลย ใช้งานมาบ่อยก็ค่อนข้างพอใจกับตัวระบบของ ACARS Flight Sim Lab มากครับ ระบบเขาดีจริง เราก็ใส่ไปเลยครับ เอ ไอ คิว สามสี่สามเก้า ตามเลข flight plan ที่เราได้มาครับ แล้วก็ estimate time en route ของเราคือ ห้าสิบสอง นาที แต่ผมจะใส่เผื่อไปสัก สาม นาทีแล้วกันนะครับ อาจจะมีdelay นิดหน่อย แล้วก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะใส่ยังไง Crew Detail ก็คือการใส่ชื่อกัปตัน ชื่อ Co-pilot ในหน้านี้เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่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 เป็นไรเท่าไหร่ แต่ถ้าในการบินจริงๆต้องใส่นะครับ แต่ว่าถ้าในเกมเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรือ fix specific ขนาดนั้นว่าจะต้องใส่หรือไม่ใส่ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูล เอฟ เอ็ม ซี Flight Number เสร็จแล้วกับ Estimate Time en route เสร็จแล้วเราก็กด Initial Data Request ได้เลยครับ โอเคครับ Initial Session จะขึ้นว่า R E C D ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาย่อมาจากอะไรอันนี้ Reduce หรือว่าอะไรหรือเปล่า โอเคครับ ต่อไปผมจะมาเซตที่หน้า boarding ก็คือการจัดการผู้โดยสารแล้วก็ catering แล้วก็ตัวน้ำในเครื่องนะครับ Crew ก็คือจำนวนลูกเรือ ก็คือนักบิน ด้านหน้าจะเป็นนักห้องนักบิน และด้านหลังจะเป็นจำนวนลูกเรือก็คือ Cabin Crew หรือ Air Hostess นะครับ ผมจะใส่สองทับสี่ซึ่งเป็นมาตรฐานปกตินะครับ ส่วนผู้โดยสารตาม flight plan ที่ผมคำนวณมาวันนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ผมว่าจำนวนเนี่ยจะคำนวณแบ่งเฉลี่ยให้ได้ค่า ซี จี ที่ตรงที่สุดนะครับ ห้าสิบ สิบ สี่สิบ ซึ่ง Zero Fuel Weight ที่ผมจะต้องใช้วันนี้คือ ห้าสิบหกจุดห้า แต่ผมจะปัดขึ้นเป็นจุดหกเพื่อเผื่อนะครับ ห้าสิบหกจุดหกนะครับ กลายเป็น ห้าสิบหกจุดหก เราก็ใส่ other เป็นร้อย Catering เป็นร้อยอันนี้คือผมเพิ่งบิน route แรกผมก็เลยใส่เป็นร้อยเลย อย่างนี้ ส่วนตรงนี้นี่เราจะลดจำนวน ผู้โดยก็ได้นะครับ ก็คือไม่ได้ไม่หมายลดนี่ผมหมายถึงว่า separate หรือการจัดให้จำนวนเฉลี่ยเท่าๆกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เราจะจัดยังไงแต่ผมก็จะใส่อย่างนี้เลยครับ เพื่อความรวดเร็วของตัวคลิปโอเคครับ แล้วก็ใส่ตัวน้ำหนัก cargo ให้ได้ ห้าสิบหกจุดหก เกินมา จะดูว่า ซี จี ผมใส่โหลดตรงไหนนี่หน้าอ่าโอเคครับ ใส่ใน prompt หนึ่งก็จะได้ ห้าสิบหกจุดหก ซี จี zero fuel weight ซี จี ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ผมจะให้อยู่ รอบๆ around สามสิบ ใกล้ๆ สามสิบ ก็ถือว่า โอเคนะครับ เหมาะแก่การ take off ซึ่งหลังจากเรากรอกข้อมูล boarding เสร็จแล้วผมจะยังไม่ request เลยนะครับ เพราะว่า ผมจะต้องไปกรอก โอ เอฟ พี Data ก่อน ซึ่ง Block Fuel ที่เราจะใช้คือ ห้าพันเก้าร้อย Taxi Fuel หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วน Trip Fuel เท่าไหร่ สองพันสามร้อยหกสิบสอง นะครับ สองสามหกสอง เราก็ใส่ไปเลยใน Trip Fuel Zero Fuel Weight ห้าสิบหกจุดหก อ่า Stand เอส ที ดี คือ Standard Time Departure นะครับ เราก็จะจะออกกันตอนนี้เลยมาละ ศูนย์ศูนย์สี่ห้า เลยมาแล้ว เราก็จะออกสักประมาณ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า แล้วกันนะครับ โอเค อ่า ถ้าได้ตัวเลขจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ครับ ถ้าไม่ได้ตัวเลขจะเป็นสีส้มนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลในหน้า โอ เอฟ พี Data เสร็จแล้วเราก็ เซตได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมตรง Refuel จะมีเมนูให้เลือกเป็น Automatic อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ via จี เอส เอ็กซ์ คือใช้ผ่านใช้เป็นตัวโปรแกรม จี เอส เอ็กซ์ มันช่วยในการเติมน้ำมัน แล้วก็ Manual Manual นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าให้กรอกเอง auto หรือเปล่า กรอกเองในตัวอีกหน้าหนึ่งเนี่ย หน้า Option หรือเปล่า แล้วก็ Instant นะครับ Instant คือ กรอกเข้ามาเลย ผมจะใช้ Instant แล้วกันนะครับ ในกรณีนี้เพื่อความรวดเร็ว แล้วเราก็ส่ง Instant น้ำมันก่อนเลยครับ ส่งเรียกน้ำมันเติมน้ำมันก่อนเลย น้ำมันเราพันแปดสิบ อ่าพันแปดร้อยสี่สิบตะกี้ ตอนนี้ก็จะเป็น ห้าพันเก้าร้อย แล้วเรียบร้อยนะครับ การเติมน้ำมันก็จะเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะ boarding ผู้โดยสารกัน อ่า ที่เราเห็นคือนี่ ตัวผู้โดยสารของเราจะถูกจัดเปลี่ยนไปด้วย auto เลย โดยตัวระบบของมัน หลังจากที่เราส่ง โอ เอฟ พี Data เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมมากดส่งน้ำมันก่อนเพราะว่ากด boarding ก่อนน่ะบางครั้งหรือว่าทุกครั้งเลย ตัว Zero Fuel Weight จะไม่ตรงนะครับ ผมก็เลยต้องส่งน้ำมันก่อนแล้วค่อยบอร์ดผู้โดยสารอย่างนี้ตลอด แล้วเราก็ บอร์ดผู้โดยสารเลยครับ โดยผมจะใช้ Instant เหมือนเดิมนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อ่า เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเปิดหน้าจอ เอ เอ็ม ซี หน้าก่อนครับ ครับ ตรงนี้เราก็จะเสร็จข้อมูลการกรอก ACARS เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เราก็ เดี๋ยวผมขอเปิดหน้านี้เป็น ACARS ทิ้งไว้อ่า แล้วเราก็จะกลับไปที่ Initial Data นะครับ ที่เราได้กรอกไว้หลังจากบอร์ดผู้โดยสารโหลด cargo เข้าคอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกรอก Zero Fuel Weight กับ Zero Fuel Weight ซี จี ได้เลยนะครับ โดยการกดตรงปุ่มนี้อย่างที่ผมกดลงไปเลย อ่า แล้วข้อมูลทุกอย่างก็จะขึ้นมาให้เลยว่าที่ Fuel เราใช้เท่าไหร่ Route Fuel Reserve เราใช้เท่าไหร่ Alternate Time ใช้ Fuel เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ Final Time เรา ใช้ Fuel เท่าไหร่กับเวลาเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้ออโต้อย่างนี้เลย แล้วก็ตรงที่ผมลืมไปคือ Flight Plan เราก็มา Copy Copy Active Secondary Flight Plan ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากเรากรอก Zero Fuel Weight Zero Fuel Weight ซี จี เสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาที่หน้า Performance นะครับ ในหน้า Performance เราจะเห็นว่า Thrust Reduction กับ Acceleration Engine Out Acceleration จะยังอยู่ที่ค่าเดิม เราก็สามารถตั้งตั้งตามค่า Noise Abatement Procedure ของ สนามบินนั้นๆได้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจ ข้อมูลหรือศัพท์พวกนี้สามารถ โหลดเอกสารที่ผมแนบไว้ไปอ่านได้เลยครับ พี่เขาค่อนข้างเขียนไว้ละเอียดเลย อ่านแล้วเข้าใจแน่นอนนะครับ ผมอาจจะพูดยังได้ไม่เคลียร์เท่าที่ควร โอเคครับ เช่นผมตั้งตาม จริงเลยนะครับ สอง ขอสีสีแล้วกัน โอ้ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ขอ performance Take off นะครับจาก ACARS ระบบ ACARS ตัวนี้ดีมากคือสามารถขอ performance take off ของตัวเครื่องได้นะครับ ซึ่งผมลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเครื่องของที่ Air Asia จริงๆ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ คือตัว performance request ก่อนอื่นเลยเราก็จะขอเป็นข่าวอากาศของตัวสนามบินก่อน ผมจะขอทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางเลยนะครับ แล้วก็กดที่ Meta คราวนี้ Message ต่างๆ จริงๆ อันนี้ขึ้นมานานแล้ว แล้วผมไม่ได้เข้ามาอธิบายให้ฟัง ก็คือเราต้องมากด accept นะครับ ดูค่าต่างๆ ว่าตรงกับที่เราใช้ไหมส่วนใหญ่ผมจะดู zero fuel weight ตรง โอเค ผมก็ accept โอเคครับ อันนี้ไม่มีอะไร อ่า อันนี้ load sheet ก็จะมาละ เราจะดูตัว take off weight ว่าเท่าไหร่ กับตัว max take off weight ว่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่ไปกรอกในตัว performance request take off ของเรานะครับ แล้วแล้วเราก็มาดูอากาศของดอนเมืองวันนี้ ลมมาจากทิศ ศูนย์หกศูนย์สามน็อตเราก็กรอกเลยครับ ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์สามน็อต อ่า สนามบิน ดอนเมือง ยู ที ดี ดี รันเวย์ ทู วัน left เราก็ใส่ครับ คิว เอ็น เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง Temp ยี่สิบแปด ผมจะใส่ ยี่สิบเก้า เผื่อไว้หนึ่งนะครับ เผื่อกรณีที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น แล้วก็ pack pack จะเป็นปิด pack take off หรือเปิด pack take off ก็ได้นะครับ ถ้าปิด pack ในการ take off เราจะได้ climb gradient เพิ่มขึ้น แต่ในกรณีนี้ผมขอเปิด pack ปกติแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะมากรอกตัว estimate take off weight เราจะที่เราจะได้มาจากหน้าของ load sheet ที่ส่งมาหลังจาก boarding เสร็จนะครับ คือ หกสิบสองจุดสาม กับ สามสิบจุดเจ็ด max take off weight ครับ แล้วเราก็กด set data ได้เลย ก็กลับไปที่หน้า performance take off นะครับ ระหว่างนี้เราก็จะรอ performance take off ที่เราส่งไปนะครับ ต้องใช้เวลารอในการโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเราขอ performance take off data ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเราได้แล้วที่หน้าจอ ECAM ก็จะขึ้นเตือนเรานะครับว่ามี message เข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยครับ company message แล้วเราก็กดที่ performance ปุ๊บเพื่อเช็ค โอเคครับ trim เราจะ down ศูนย์จุดสี่แปด คือ ศูนย์จุดห้า set trim down ศูนย์จุดห้า วี วัน speed คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่ง V rotate คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่ง วี ทู คือ หนึ่งสี่สอง โอเคครับ ส่วน flex temp คือ หกสิบเจ็ด ใช้ flap หนึ่งในการ take off นะครับ flap หนึ่งอันนี้เรากรอกตรงนี้ไปเลยง่ายดี จริงๆจะคลิกเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราคำนวณจาก performance take off data เรา request จากตัว ACARS เราจะสามารถกดจิ้มอย่างนี้ได้เลย flex temp คือ หกสิบเจ็ด วี วัน ผมจะลดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ V rotate หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วี ทู หนึ่งสี่สอง โอเคครับ แล้วกดที่หน้า สอง กลับมาที่ Flight Plan เพื่อเช็คตรงนี้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเตรียม FMGS สำหรับการบินไปที่ route ต่างๆ หรือปลายทางต่างๆ ที่เราต้องการไปนะครับ โดยการใช้ตัว Flight Management Computer ของตัวเครื่องบินนะครับ Flight Sim Lab ตัวนี้ เอ้ยตัว เอ สามสองศูนย์ ตัวนี้ หลังจากที่เราเซตเสร็จก็มา Turn on Beacon Light ครับ โอเคครับสำหรับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอน Pushback and Startup นะครับ ขอบคุณครับ